สวัสดีครับ ผมอาจารย์จำนงครับ วันนี้จะมาคุยกัน เรื่องของการปรับปรุงงานในโรงงานนะครับ เรื่องของการลดต้นทุนในโรงงาน โรงงานจริงๆเราถามว่าจำเป็นต้องเป็นโรงงานสิ่งทอมันไม่จำเป็น เป็นโรงงานอะไรก็ได้ ที่มีคนมีเครื่องจักรมีวัสดุเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ผมก็คุยกลยุทธ์ให้ฟังในการปรับปรุงงานที่เทคนิคตรงนี้เขาเรียกเทคนิคการปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่องนะฮะหรือไคเซน ไคแปลว่า change นะครับ K A I ไคแปลว่า change แปลว่าเปลี่ยนนะครับเซนแปลว่า better แปลว่าปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม ง่ายกว่านี้ได้ไหมเร็วกว่านี้ได้ไหมสะดวกกว่านี้ไหมไม่ทำแบบนั้นทำแบบนี้ได้ไหมไม่ใช้คนนั้นใช้คนนี้ได้ไหมอีกนิดนึงได้ไหมกลยุทธ์เขาเรียกอีกนิดนึง วิธีการอันหนึ่งแล้วเนี่ยในโรงงานต้องรณรงค์ให้พนักงานทำงานนะครับปรับปรุงงานให้ดีกว่าเดิมวันละนิด <laughs> วันละนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> แค่นั้นแหละนะครับเวลาก็ทำเช่นเราตั้งเป้าหมายนะครับประสิทธิภาพต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมันอยู่ เจ็ดสิบ นะฮะเราขอบอกขอสักอีก เจ็ดสิบห้าก็พอ เจ็ดสิบสาม แล้วกันเอา เจ็ดสิบสาม นะครับพอเขาได้มา เจ็ดสิบเอ็ด โอ้โหสุดยอดอีกนิดนึง <laughs> เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า โอ้โหเยี่ยมมากอีกนิดนึงเห็นไหมครับ เจ็ดสิบสอง โอ้โหสุดยอดอีกนิดนึง เจ็ดสิบสองจุดห้า โอ้โหเยี่ยมมากเลยอีกนิดนึง เจ็ดสิบสาม โอ้โหสุดยอดอีกนิดนึง เจ็ดสิบสี่ โอ้โหเยี่ยมเลยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงบอกอีกนิดนึงอ่ะกับพนักงานทุกๆวันนะขอบคุณมากอีกนิดนึงขอบคุณมากอีกนิดนึงทุกๆวันเดี๋ยวมันไปถึงแปดสิบครับ แต่พอไปถึงแปดสิบแล้วต้องไปค้นคิดวิธีว่าทำยังไงให้มันได้แปดสิบทุกวันเห็นไหมฮะต้อง motivate ต้องจูงใจต้องโน้มน้าวให้รางวัลอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ครับบางทีมันไปไม่ถึงครับ งั้นการอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงวันละนิดนี่เดี๋ยวมันถึงครับวิธีการพวกนี้ผมใช้ในโรงงานมาเยอะมากนะครับผมถูกฝึกตรงนี้มาตรงนี้เขาเรียกว่าการดึงพลังศักยภาพออกมาใช้งานการดึงพลังศักยภาพนี่คืออะไรฮะ เล่าเรื่องการดึงพลังศักยภาพออกมาก่อนแล้วกันนะผม ไปเรียนวิชาหนึ่งมาเขาเรียกวิชา Mastermind การดึงพลังจิตใต้สำนึกออกมาใช้งานปกติจิตเราเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์จิตรู้สำนึกก็คือเรารู้ว่าเราทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรอันนี้จิตรู้สำนึกเนี่ยตรงนี้จะมีประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นจิตใต้สำนึกครับ แต่เมื่อไหร่แล้วแต่เราทำอะไรติดต่อต่อเนื่องกันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันนะครับต่อเนื่องนะทำต่อเนื่องตรงนั้นมันจะสู่ฝังลงสู่จิตใต้สำนึกนะฮะตรงนั้นมันจะกลายเป็นนิสัยเลยภาษาพูดแดงๆเขาเรียกสันดานเลยกลายเป็นนิสัยเราเลยแล้วตอนเป็นนิสัยตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเราก็จะทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเป็นอัตโนมัติครับเช่นตื่นเช้าเรามาเราเอาวะสู้เว้ยเนี่ยทุกๆวันไปฮะเราก็จะมีพลังนี้ตลอดนะฮะทุกๆวันติดต่อกันต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวันพลังเราจะอยู่กับตัวเรานะเหมือน ดูเจไดนะครับ พลังติดอยู่กับตัวเรา อย่างนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะต้องฝึกพวกนี้ไว้นะครับ แล้วหัวหน้างานฮะต้องฝึกตรงนี้ไว้ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขอบคุณมาก อีกนิดนึง ดีแล้วเยี่ยมมาก อีกนิดนึง ดีมาก เยี่ยมมาก อีกนิดนึง ฝึกไว้อย่างนี้ครับ ของเสียลดลงครับ ของดีเพิ่มขึ้นครับ ทุกๆอย่างอย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาคิดกลยุทธ์ เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าเรื่องทำยังไงให้ของดีต่อเนื่องแล้วดีอย่างต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ให้ดีต่อเนื่องด้วย มันจะมีเทคนิคการควบคุมนะครับ สวัสดีครับ